สวัสดีครับ พบกับสพม Weekly News สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ
วันที่ 10 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ผู้บริหารและบุคลากรสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บริเวณชั้น 1 อาคารกระทรวงแรงงาน โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี มีนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเข้าร่วมพิธีดังกล่าว วันที่ 10 เมษายน 2568 นางสาวสุนิสา ผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมสงกรานต์ชื่นบาน ครอบครัวแรงงานชื่นใจ ณ ห้องประชุมชั้น 5 กระทรวงแรงงาน โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี วันที่ 10 เมษายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ผู้บริหารและบุคลากรสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ร่วมพิธีสรงน้ำพระและรดน้ำขอพร ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคล และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ณ สำนักอธิบดี ชั้น 8 โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี เวลา 14:30 น. สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน จัดกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน และผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2568 เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 เพื่อเป็นสิริมงคลและสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย ณ บริเวณหน้าห้องประชุมชั้น 14 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน